ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ ช่วงนี้เช้าๆครับ อืม กลางทุ่งนา สิพาท่านมาชม แม่ดอกหญ้าครับ พาแม่ดอกหญ้ามากินหญ้าครับ เล็มหญ้าตามทุ่งนาตอนเช้าๆอากาศดีๆน้ำหมอกลงครับ นั่นแหละครับ แม่พันธุ์ ควายไทยครับ เล่าตั้งทองได้หกเดือนแล้วครับ กินยาดีครับ อาจจะบ่ถูกตามตำราปานใดเด้อครับ แต่ว่าถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่โครงสร้างดีพอสมควร กินยาดีครับบ่เรียกยา แม่ลูกสามครับท้องที่สาม นี่แหละครับชีวิตคนเลี้ยงควายควาย <laughs> ยามมื้อเช้าก็ ออกมา ปลูกหลักให้เขาเล็มหญ้าครับ ตอนแต่อากาศร้อนเขาเขาห่ม นอนน้ำอาบน้ำยามแลงเขาคอกวิถีชีวิตของคนอีสานครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา เขาเหลียงอารามครับ ทางสอท่อเต่ง ใบสัมปปีหรือสอท่อเต่งติดตั้ง เอาท่านมาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับตามทุ่งไร่ทุ่งนา เขาออกล่วง บางทุ่งกับพ่อเกี้ยวครับเลี้ยงอาราม มาเลี้ยงควายตามทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อเช้าครับ แม่ดอกยามาเล็มหญ้าปลูกไว้ สายๆก็ออกมาเคียนครับ กินหญ้าดีครับ ต้นทองหกเดือนแล้วครับ คาดว่าเดือนกุมภาครับ จะได้คลอด ผู้แม่นั่นบ่ทันฮู้ครับ เมื่อนี้ถ้าท่านมา เบิ่งแม่ดอกหญ้า กินหญ้าพรุ่งนี้จะพาท่านไปชม แม่ดอกฝ้ายอีกครับแม่พันธุ์แม่หนึ่ง ควายไทยเฮาเลยละ อ่าเมือง ควายไทยภาคกลางครับ หมอเพิ่นบอกดอกว่า จังหูจักน้ำเพิ่น เป็นไรครับเสียงกินหญ้า กินบ่เรียกเลยครับหญ้ามา เอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อวิถีชีวิตของคนอีสานเฮา เลี้ยงควายตามทุ่งในทุ่งนา ทั้งสี่แล้วครับเศร้ามา เอาสุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ